สวัสดีครับผม จากช่องธรรมพอเพียง วันนี้ ได้มาที่ ถิ่นกำเนิดมโนรานะครับ ผมจะมาสัมภาษณ์มโนราอีกคณะหนึ่ง ถึงเป็นมโนราคณะดังของจังหวัดพัทลุง บ้านอยู่บ้านสำนักกอนะครับ ควนขนุนนะครับ นี่ก็คือมโนราฉลองน้อยดาวรุ่งวันนี้ก็ผมได้มานั่งที่บ้าน มโนราแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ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 สวัสดีครับ
วันนี้ก็จากจองธรรมพอเพียงของผมนะครับ
ครับ
เรามาสัมภาษณ์ ปีกันว่า คนที่จะมาเป็นโนราเนี่ย ความลำบากขนาดไหนนะปีนะ
ครับ
ปีนี้อายุสักเท่าใดได้แล้วตอนนี้
ตอนนี้เจ็ดสิบสามครับ
เจ็ดสิบสามเลยนะ
ครับครับครับ
ปีช่วยเล่าว่าความชอบมโนราในพื้นฐานนะพรสวรรค์นะตั้งแต่ ตั้งแต่ความชอบมาพี่ช่วยเล่าลองเลยว่า
ได้ครับ
ครับนะพี่นะ
เพราะว่า พอตาแช่งกันแกก็เป็นแกมีเชื้อสายศิลปินแกเป็นโนราดังอยู่
ครับครับ
ซึ่งทีนี้แกก็คิดอัดลูกศิษย์
ครับ
อัดลูกศิษย์ประมาณตอนนั้นนั้นสักสิบคนได้แต่ว่าปีตอนนั้นอายุสิบสามปีนะอยาก
ครับพอตาแซงกับบ้านอยู่ตามเนี้ยนะ
พอตาแจ้งนั่นแหละมีอยู่ปันแกอยู่ตาลังเนี้ย
อ๋อครับครับ
ตากลองตีนี้
ครับ
บ้านเดิมแกอยู่นี่ได้
แกก็เป็นมโนราเลยนะ
เป็นโนราดังอยู่สมัยนั้นสมัยที่ว่าปีหรือมัดนั้น
ครับครับ
ซึ่งกันนี่กาแกนควักลูกศิษย์แกว่าแกนแกแล้วนะ
ครับ
กาอัดลูกศิษย์ ประมาณ สักสิบคนได้เนี่ย
ครับ
ผู้หญิงมั่งผู้ชายมั่ง ตึงปีนะความตีจบที่หลับปีนั้น
ครับ
พ่อแม่ไม่อยากไม่อยากให้ยายไปเป็นนะนะไม่อยากไปมั่วเรื่องศิลปินมั่วเรื่องโนรานี่
ครับครับ ครับ
ตึงปีนปว่าพ่อแม่ก็ลบจาก จากตำหน้า
ครับ
เว้นยินนั้นต่ำกับก้าวไว้ได้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วกา
ครับ
ลงไปอยู่ข้างหลัง ลงไปอยู่ข้างหลังนะเพื่อความตั้งใจแต่ว่าจบนะ
ครับครับ ครับครับคือจบโนรานี่นะ
ตึงพอลงไป มันพอลงไปอยู่ข้างหลังกันนี่ก็พ่อแม่ก็ข้าวกินข้าวอยู่ในครัวนะเปลี่ยนยบควัง
ครับ ครับ
เปลี่ยนยบควังว่าเนี่ยต่อเดียวตาโผขุบตาเล่งว่าต่อเจ้ากูตุบ
อ่า
<laughs> ตึงเนี่ยปีไม่โตไปเลย
ครับครับ
ตั้งแต่ว่าพ่อแม่คนนั้นกินข้าวกันพร้อมเพียงก็ก็ไม่เล่งเลย
ครับ
ตึงพอว่าปนันก็เลยปีไปเลย
หลักยบไป
กะมันหลักยบไปไปกามกลองไป
ครับ
ตากลองตีนเดินไปแต่แรกก็ปลาเป็น
ครับครับ ไกลไกลไหม
กาไม่ไกลตาด้อยแต่ว่าเบี้ยตั้งลำบากกันแต่แรกกัน
ครับ แต่ว่า ถ้าว่าก็วัดโนราก็ได้ยินเสียงกลองได้ยินเสียงบุ้งเลยนะ
โอ้ได้ยินได้ยินได้ยินชัดนะแต่ว่า
ครับ ครับ
ก็ไปกัน พอไปกัน ไปถึงกาคืนเรกาอัดสัตตา
ครับ
ไปไปไปแล้วก็ตั้มตันทีนี่
แต่ว่าก็ก็ให้รำกันนะนะก็ให้รำกันนะ
ก็ไอ้ร่ำก็ไอ้ร่ำก็ก็กาตาเร่งกันคือแกตั้งใจแล้วแล้วว่าอีเอาผีอันนี้นะก็เอาไปเป็นว่าคือได้สืบต่อตายาดแกเลยอะ
ครับ ครับครับ ครับครับ
แต่ดีพอไม่งั้นไม่ไม่
ครับ
ไม่ให้ไปนี่ตึง
คือรู้นี่ว่าพ่อกับแม่คือแม่แมนแม่แมน
กะ ไม่ให้ไปไม่ให้ไปแต่ว่าพี่ก็คือตั้งใจนี่
ครับ
ตั้งใจไปไปฮัดไปต่ำไปอัดไปต่ำไปตึงอันนี้กับกาจ้ำเจ็ดเจ็ดแปดกุนนั้นเก้ากุนนั้นนั่น เออพอว่าไปรำตารำไรก็แล้วว่าบดว่าไรแล้วต้องเปลี่ยนปลาดว่าเผือนเลย
ครับครับ
ปลาดว่าเผือนรำหนูรากับโกลนไรก็คือเชียงระก็ดีนะเด็กนวด
ครับ
การนี้ การรำไปรำมาก็ทำวง ตาตาก่อนเลยก็ทำวงตาเท่งกันก็ทำวงกันไป
ครับครับ ต่ำวงแบบแบบวงแบบวงรำลงดินนั่นเนี่ยนะ
มันนะไป ไปรำหลงครูเลย
เขารำลงครู
ก้องก้องแกนรำหลงครูหลงเลยอย่างตัวงั้นนะ
ครับ
ตึงกันเนี้ยไปรำกันไปกันจบแล้วนัวไปล่าทันไปตาเกลียไปนู่ไปนี่ไปนั่น
ครับ
พอรำไปรำมา ตึงกันนี้ก็กา ขึ้นพาย
ครับ
ขึ้นพายลานเจ้าแกเลย
ครับ
ลานเจ้าแกลูกกงลูก ลูกลูกใจกงน่ะลูกลูกยิ่งกงหน่าใจหน่าใจอันคือลูกตาเจ้งแต่อันนี้อันคือเป็นละลิ้นเล็บมาแล้ว
ครับ ครับ
กา ขึ้นไปทุ่ม มโนรา จะโลกน้อยเนี่ยก็ขึ้นนายจะโลกน้อยเลยตอนนั้นนะ
ครับครับอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อขึ้นไปได้ไอ้เตลื่นนี่นะ
มันขึ้นไปจะโลกน้อยดาวจะโลกน้อยดาวรุ่งเอ่อจมตรงเพชรปัตตะลุงเหมือนนั้นเดนเซอร์กงโกตำเป็นเดนเซอร์กันเลย
ครับ อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อตามเดินเรื่องกันแล้วนะ
เป็นเป็นวงดนตรีเรียบร้อย
ครับ
จมตรงเพชรปัตตะลุง ซึ่งก็ รำไปต่ำมากอะน้องเออมันมันไม่ดังกันนะ
ครับ
มันไม่ดังแต่แต่ว่าเปลี่ยนนะถึงว่าพอว่าอัดดำเป็นเร็วปันนี้เร็วว่ากลอนเป็นเร็วเปลี่ยนไม่ได้ว่างเลยแต่ว่าแต่ว่าโบโบโบปักผัวกันคือไม่ติไปไหนเขา
ครับ ครับครับ อ่าอ่า
คือเปลี่ยนอาจารย์ปิ่นปั้นมั่ง
อ๋อครับจนไปรับเชิญ
มา มันก็มาตามเลยมาตามไม่เตือนนั้นมาตามให้ไปพออาจารย์ปิ่นปั้นแกแกชวนเด็กทุนทึกด้านโรงเรียนอยู่นะ
ไปรับเชิญ ครับ ครับครับ
ถึงงานแกมากเลยแกโตติ้นงานโตติ้นได้โตปลาปลาได้ได้อาจารย์ปิ่นปั้นปีเลยตอนนั้นนะ
ครับ อโนราปิ่นพันธ์ปัตตลุงกันเนี่ยนะ
ปัตตาลุงโนราดังกันเลยแกเด็กนวด
แต่ตอนนั้นนั้นเดินไม่ได้กับปีเวเตียนะ
ได้เร็ว
โอ้โอ้ได้ปีเวทแล้ว
ได้เร็วได้เร็วตอนนั้นนะ
แล้วตอนนั้นไปกันปีเวท
ไป
ไปไป
รำไปรำมากันนั้นเลยตาล่วงแจ็คก็แดงเนี่ยเหล่าประวัติโยนมาตะกี้ก่อนนะ
<laughs> ครับครับครับ
เดี๋ยวป่าเดี๋ยวตาล่วงแจ็คก็แดงพอตาแจ้งก็งัดทีนี้ก็ตาล่วงแจ็คก็แดงปีวีนั่นแกอยู่วัดก็แดงตกเลยกับตาล่วงแจ็ค
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทิศตาล่วงแจ็ค
ครับ อ๋อ
อาดูอาดูราในวัดเลย
การนี้ อาดโดราในวัดตาตาล่วงแจ็คกันแกมีขู่มอหรูรากันเลย
อ๋อ อ๋อปีเวทก็ฮัดดูรากันเลยนะตอนนั้นนะ
อาดโดราถึงงานเลยแกตาล่วงแจ็คกันจ้งไอ้มานี้เลย
ครับ
ไอ้มามาไอ้มาอาดอยู่กับตาแจ้งมากันตรงตามคนผู้ใจนั้นปีปินปีรุ่งปีวิท
ครับ
ถึงกันมาอยู่อยู่กะ พวกเราก็รำไปรำมาก็ได้กันเลยไม่รู้ว่าหรือ
อ่า <laughs> อ๋อศิลปินมันต้องได้กับศิลปิน
เออ รักกันได้แต่ดีเอากันแล้วปลายเอกกับนางเอก
เออ เออ
ได้กันแต่นี้อะไร
แสดงเรื่องกันมาตอนนั้น
จะแดง
โตจนเป็นนางเอกกันเลยนะ
บ้านจะแดงเรียบร้อยแล้ว
ไอ้ตึงไปเวทเป็นอะไร
เป็นปลายเอก
โอ้ปลาเอกกันนะเออปลาเอกก็ต้องจีบนางเอกอยู่แล้ว
เป็นปลายเอกออก อยู่ล่อรู้แต่แรกก็นี่กวนฮักแกเลยหน้าลุ่มหมดเลย
เออ เออไม่ได้ทำเพื่ออันนี้
ทีนี้ก็ อันละพอว่าแต่งงานได้กับเบเวเซตกา ที่ลังอะไรเลยโรามันหรือมีคุณคุณนู้รู้จักโนราโล่งคนนี้รู้จักโนราโล่งแต่โล่งทีนี้
ครับ
พอไปกับอาจารย์ปิ่นปันเลว ตึงคนที่ในเตี้ยวปัตตาลุงนั้น
ครับ
ก็รู้จักกันมากเลยทีนี้
ครับ
พอว่ามีงานมีการตึงเนี่ยโปเปลกดำตาเกนู้
ครับครับ
ตาเกกาเกห้ากันเลยทีนี้ไอ้ผีไปช่วยเวลาโรงครูโรงไร
อ๋อ อ๋อแกฮะแกฮะตึนไปไปไปช่วยรำลงครูนะ
มัน มันตึงงั้นเลยรำไปรำมากก็เองงั้นจะลงน้อยดาวรุ่งตรงตรงเป็ดปัตตาลุงมันไม่ดังเนาะแต่ว่าการนะอยู่อยู่ปานนั้นแหละ
ครับ ครับครับ ครับ
พออยู่ไปอยู่มาเนี่ยมันตึงกล่าวที่ว่าโนรานะพืชจะจัดงานนั้นไอ้จริงจริงเจม โตโยต้า
ครับครับ
ปีอันนะปีสองพันห้าร้อยสามสิบสอง
สามสิบสองนะทำไมนะ
เริ่มเริ่มตั้ม จะลงน้อยดาวรุ่งตรงตรงเป็ดปัตตาลุงอันปีสามสิบ
ครับ แต่ว่าตอนเดี๋ยวได้ใช่มันไม่ไม่มีร่มรุ่งไป
ไม่เร็วตัวนั้นไม่เร็วไม่ปันนี้เลยอ่าตรงตรงกาก็ไม่ก็ไม่ต่ำเร็ว
ปัตตาลุงเลยใช่ไหม ครับ
คือหนาใจก็ก็ไม่ต่ำเร็วเลยฮะตอนนั้นนั้นเปลี่ยนก้าวไปแกล้งเองแล้ว
ครับ อ่าอ่าแต่อ่าเป็นวงกล้องเดินโดยตรงเลยจ้ะ
ไป เป็นเป็นเป็นมันก้าวไปตึง
เลยเอาไปชาวบ้านเจ้านู้น
ทิปออก
ลุง
กาหนาเหวอนะ
ครับ
แกล้งไปแกล้งมาชิงไปชิงมากะได้หนูราชโลกน้อยดาวรุ่งเจมโตโยต้าปัต
ครับ
ที่ก็กนาแค่
ตาลุง อันเลย
ไปเปิดสำนักงานอยู่ที่ตาแก่แล้วนะทำไมนะ
ตึง ตึงตีนี้อันเลยเพราะว่า คือน้องเออว่าตีความลำบากของ
ครับครับ
ศิลปินโบราณปีก็ไม่ใช่อย่างไรไม่ใช่อย่างทุนนี้
ครับ ครับ
ตึงแต่ก้าวไปแกล้งจริงเจมมันเชื่อไหม เออ แต่ว่าไม่ได้นะลุยตำรือไหมแต่ว่านี่ดวงมันดี
ครับ แข่งแข่งปีแรกก็ได้เลยวะ
มัน ดวงมันดี
พวกปักพวก
ครับ
ดวงมันดีดวงมันดีว่า
เพื่อนช่วย คนนู้นป้ารถมาเทกันหน้ากันมาช่วย
ต้น ตอนนั้นนะนะ โบราณโลกเริ่มดังเร็วเลย
ครับ
เริ่มดังแล้วมีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วเลยแต่ว่าคือเออก็ยังไม่เหมือนที่ว่า ตอนที่เราได้เจม
ครับ
ตึงกับคุณนู้พอยกแม่ยกแต่เล็ก พอยกแม่ยกหมากเลย
ครับครับ
พอว่าก้าวแค่เงินบุหรี่น้อย มาจากไหนต่อจากไหนไม่รู้น้องตีป่ารถประช่วยกันนั้นตึก
ครับ คือเราช่วยกันนี่นะแต่แรกนะ
มันนั้นมันนะก็ก็
เออปากยุ่นปาก
เออ
โบ
ยุ่นป่าโยมยก
โบ โบตีว่าก็ป่ารถมาหนังเชี่ยกันนั้น
เอออำเภอจะวัด
ครับ
อ่าแล้วบอกว่าก้าวคืนแรกขึ้นพาน
ครับ
มากันเต็ม
ก็ก็แกล้งกี่ล็อกอ่ะสามล็อกเหรอ
สามล็อก
สามล็อก
อันแล้วบอกคืนแรกพาน ได้ที่ช่อง
ได้ตีสองนะ
ได้ที่ช่องได้ที่ช่องคืนแรกกันว่าอย่าเดี๋ยวอันเร่งลงเอาเอาบอกว่าได้ติดรอบไปนะ
ครับ
พอว่าล็อกที่ช่องกา ได้ตีได้ละตีจ้องละไม่ละลืมแล้วเรา โอ้ได้ตีหนึ่ง
ได้ที่หนึ่งล็อกล็อกร่องนะ
ได้ตีหนึ่งล็อกช่องได้ตีหนึ่ง
ครับ
ถึงตีนี้หนังคิดว่า นี่โอ้ไม่เอาว่าอย่าผมดินี่มันไม่เบียดิผมว่าก็เพ้อแล้วนั้น แต่ว่าแต่เด็กนวลเวรถกระบะก็เอาแต่ว่าที่เขาเอาเบียร์ให้โรยอาทริปน้องเออ
ไอ้เตโมไอ้เออเตโมไว้นะโมไว้
การน้ำมันนั้น การน้ำมันแต่หลังคนก็เขาไม่เอาเลยเลยปักพวกเพื่อนๆนั้นก็ไม่เอา อันแล้วเขาช่วยกันป่ะถึงหนังคิดน้องที่ตำตายทอดแล้วนี่
ครับครับ
ตำตายต้นใจแล้วคนนั้นเนี่ยน้องบ้าวอะไรน้องเด่นเล่มน้องบ้าวนี่
ครับ
ว่ารุ่นมาถึงนี่แล้วอย่าทน
เออ
บุกไปบุกไปเลย ผมก็จันหลาวอันนี้ตู้เพียนตู้อ้าโบปักพวกเพื่อนเพื่อน
อืม อ่าอย่างอย่างเส้นอย่างใกล้ถึงได้ก็บอกกันเลยนะแต่ว่าก็คือเราไม่ได้ออกเบี้ยวออกตังมากเพราะว่า
มันมันมันปีปีนองนอง พอคืนจริงแจ่ม หยัดผมมันคนเจ้าคุณโอ้เตไม่เตหนังไปยืนลมกลางโรงกันเต็มเม็ด
อืมอืม
อันเลยแหละดวงคนนี่ดวงมันนั้น
ครับครับ
หยัดผม
จากแป้งจากแป้งอ่าหน้าโรงพยาบาลนะ
มัน
ซึ่งยาวไปถึงนู้นนะอ่าแต่ก็ซาละกลาง ซึ่งก้นหนังไปถึงตรงนู้น
อู้คนคน เออคนเต็มจริงนะแต่ว่านะ
มันว่าตึงแล้วลม
ผมก็ปล่อยแต่ว่าผมก็ปล่อย
ลมมันรังปึ้งหนังมันรังปึ้งเลยก็
เออ แต่ว่าตอนนั้นก็คือเรารำดนตรีกันแล้วนะเออเออเรามีดนตรีกัน
ดนตรีดนตรีแต่ว่าตอนนั้นจางตีเบิร์นก็มาเละเพราะว่าปีไม่ทำดนตรีที่
ครับ เอออย่างตอนตอนนั้นตอนยังไม่ทำวงที่นะ
มันยังแต่รำโบราณแบบนี้เนี่ย
ครับ
ถึงงั้นละเพราะว่าก้าไปแกล้งกระจางดนตรีก็มาทำ ปวานปวานได้หนาก็ได้อันเลยได้ ได้ตัว อันละตัวหลวงใหญ่อันละแต่ได้เจมโตโย
ครับครับ
โตโยต้าเหมือน
เออรถกระบะหนึ่งคันรถ
ปุ่น ปุ่นเอกประมาณ
ครับ
ก็
อดิเรกซ่านหมอไป ซึ่งกันนี้การรถกระบะ กันหนึ่ง
ครับ
ตึงน้องพอว่าได้มาเร็วกา ไม่ใจโรยต่ำปลื้อเพราะว่ากลางกามันก็โยนุ
<laughs>
กลางกามันเขา การนี้ติดตอบนู่นู่อ่าน้องนู่ที่ว่าอยู่บ้านชวนนู่มันว่าเนี่ย ใกล้ไม้รถนะ ร้านนู้นมาตามเลยเด้ว่าใกล้ไม้รถว่าใกล้โตใกล้นี่น้องไวต่ำเปลือกันว่าไม้เบียง่ายการน้ำมันก็ดิ
เออ
ใกล้ทีนี้ก็เจอไปแต่ได้
ซึ่งรถออกจากบริษัทไม่ปริม
ได้แต่ได้ไปเรื่อย
หมื่นเจ็ดเอ้ยแสนเจ็ด รถนั้นก็แสนเจ็ด
ช่องเจน
แสนเจ็ดแสนเจ็ด
เส้นเจ็ดนี่นะ
เออ
ได้ฮะ
เออแสนเจ็ด
เพราะว่าราคารถรักษาได้ได้ไปเป็น
เรื่องนั้นจ่ายจ่ายกะ
จงจงเส้นเรื่อยเลย
ต้องเส้นเลือนะราคารถ
มัน
เออแบบว่าอาการอันนั้นไปเลย
ก็ไม่อัน
ใกล้
แต่
เพราะว่าเขา
ใกล้เก็บเก็บ
ว่าแต่ว่านึง
เราต้องการอะไรไอ้กามันรถก่อน
นึ่งใกล้เก็บร่องก็ต้องไปเรียบบัตรเรียวเองอย่าไม่หรอก
ซึ่ง
มันมันมัน
ซึ่งแสนเจ็ด
เออบัตรที่ไม่นี่ดี
ซึ่งจ่ายกามันรถนะนะซึ่งเบียร์เรือห้าหมื่น
ทั้งหมดสิ้นเสร็จแล้ว
จังอันเลย
เออเส้นร่องกามันรถ
อ่า ครับ
จ่ายการน้ำมันก็ ไปหมดเจ็ดเม็ดแล้วก็เอาตังมาให้การรถก็เข้ารถไปแล้ว อ่า เส้นเจ็ดนั้นยังยังเหลือเบียร์อยู่ห้าหมื่น
อ่า
ห้าหมื่นกลับไปคนเลย
เตียนคีรีตำวง
ตัดสินใจต่ำวงแล้ว
เออคีรีตำวง
เพราะว่าเบียร์เหลืออยู่แล้วละแต่ตอนนั้นเครื่องดนตรีมันไม่ใจแป้งแต่ได้ตีละน้อง
ครับครับ ครับครับ
เบสได้เบสตัวนึงกีตาร์ตัวนึงกลองจุดนึงคีย์บอร์ดตัวนึงพอดี
อ่าอ่าก็
พอดีเลยมึงว่า
คือก็ไปซื้อมาจากนู้นกรอบกรอบเลย
กลบกลบหมดเลย
เพราะว่าสมัยก่อนนี่นายอ้วมต้องซื้อเองทั้งหมดมันไม่เหมือนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อ่านักดนตรีเขาเขาเอาไปเอง
มันมันมัน นักดนตรีก็สร้างเองทุกวันนี้
เรา เราซื้อไปตามแต่หัวเอ็ม
มันถึงงั้นเราไปเพราะว่า เจอเครื่องกรบเม็ดกะตินี่ อาเดนเจอร์เลย
ครับ
อาเดนเจอร์นักโรงตีนักดนตรี อันละต่ำวงเองทีนี้
ครับ
ต่ำวงเองนะการเริ่มดังนั้นตั้งแต่อันนี้โนรากันเริ่มดังปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองละยาวไปเลยไป
แต่ว่าก็โดยหลังจากนั้นก็เรามีมีงานเรื่อยๆมีงานเต็มนะเดียน
มีงานเต็มเลย
มีงานเต็ม
บางเดือนก็เรียกมั่งจวงโนราดังไม่ไม่เบื่อนะ หัน เดือนหนึ่งสามสิบวันเล่นเจที่พานุ
ครับครับ
ว่าเต็มกลางวันกลางวันกลางวัน
ตึงตึงตึงกลางวันกันแล้วนะ
มันกลางวันกัน
กลางวันกัน
ว่าไอ้เวียตังไอ้เนี่ยเล่งเลยว่าเลือกกี่บาทนะน้องหน้าเหวอมันปั่นเปลือเตะเรเมนูราดนตรีเหวอคืนหนึ่งแต่ได้ช่องเบิดแปด
เออ เออ คืนเบิ้ลเป็ดก็ยัง
เออ เบิดแปดกันยัง
เมื่อตอนผมเตียวกับเตือนว่ายังคืนเบิ้ลเป็ดเลยหลังที่ละ
มัน มันตั้งกาตัวแล้วโตกโทกกันนี่ไม่ใจแป้งมันตกวันนี้
เอ่ อไป ไปกระบี่ว่าหลังที่เบิ้ลออกนะ ไปเบิ้ลออกผมจำได้เลยนี่หว่า
มันไป ตึงหนูราแต่ว่าก้าวงานที่ก้าวขึ้นทิพขึ้นปานนี้แล้วโตกเจ๊กๆเลยนี่
เออ
ไอ้ดูราต้องดนตรีไปก้าวก็ยางได้แบบนี้มาโอ้เวตาหน้าแล้วแต่ว่า
ไป คืนเบิ้ลออกถึงว่ารำโบราณเสร็จแล้วเพราะว่าคนตกละลามาก็ให้ออกปั่นนี่ไอ้ยะ
ว่ามันว่าเวทนาเป็นศิลปินนั่นเวทนานี่แต่ว่าคือสนุก
ครับครับจบนี่ด้วยความจบ
สนุก มันความโจบสนุกปั่นปลื้อกันนี่ตั้งว่าการทุนปั่นปลื้อกันนี่หลังตีเปือนรับไป อ่าปล่อยป่าไปเล่นเลยถึงเขานี่จะมั่งอ่ารู้
<laughs>
ไล่เรื่องไล่เรื่องนี่ ปอบเม็ดเลยเลยเรื่องศิลปินไปตีลำบากรถไปเตียวติดอยู่มั่งเวทนาอย่างแรงนี่แต่ว่าการจำบุกจำบันเพราะความรักศิลปินเพราะความรักกองปันนีอะไรไหมเพราะรักศิลปินรักดูรา
อืม เออ เดี๋ยว แต่ว่าก็จบ จบ ครับ ครับ
ปลำจนว่าเนี่ยลมลุกคลุกคลานจนว่าได้ดูราได้ดังคนไรรู้จักตัวประเทศ
ครับ
ดูราโล่งกันว่างเนียนคนรู้จักจบนี่
ก็ถือว่าคนรู้จักถั่วตอนนี้ถือว่าคนรู้จักถั่วแล้วแหละ
มัน มัน ดูประเทศมาเลเซียมาเลเซียมารู้กี่รัฐกี่รัฐ
อืม ครับ
ไปเร็วไป
แล้วปีเคยคิดโตบ้างไหมกับการเตี่ยววัด
ไม่เลย
เตี่ยวเตี่ยวรำดูรา
ไม่เลยกันเรื่องศิลปินนี้ไม่มีคิดไม่โตไม่ต้อยเลยนี่
ไม่เคยคิดโตนะ ไม่เคยคิดโตไม่เคยคิด ไม่เคยคิดอยู่บุ้งเลยนะ
มันไม่เพราะว่า
คือสู้
เพราะว่าปีรู้ว่า เพราะว่า คือมันดังหมากกันซึ่งคนยอมรับหมากน้องก็ใจไหม
ครับครับ ครับ ครับ
การดูราจะลงน้อยดาวรุ่งแต่แรกไอ้ยาละก้าติดกับส้มพงตามล้างกันไปเลยเนี่ย
อืม เออเตี่ยว
มัน
ไปชาวบ้านอยู่ที่ตาร่ำแล้วนะแต่เด็กนะชาวบ้านตาร่ำ
มันเจ้าบ้านอยู่
คือ
จวงเรกันไปอยู่ที่
ไม่ใช่ตาร่ำเลยนะตาเข้
ปลา ดูนู่นเสียตรงโน้นปลาตกเสียอย่างเสียอัน
ครับ
ไปเจ้าบ้านก็อยู่แถวนั้น
เพราะว่าตื้อว่าสำนักงานโดรานี่มันต้องอยู่ตาแก่มันต้องอยู่ตรงนั้น
มัน มันละตึงพอที่ลังกันเหลือนก็ไปอยู่ตาเก
ครับ
ตาเกอันละที่อันละหนูรากันดังคนก็ไปรับกันหยุดดุด ไปกัน แห้งหนึ่งทิพคืนห้าคืนเจ็ดคืนแต่ว่า
ปล่อย ปล่อยหุงข้าวกินกันนุกเลย
ว่าแต่ว่าถ้าเหมือนตกวันเนี้ยน้องก็เบียร์เลือลุย
อืม นายโยมันกับ
ในโรราดมัน
เพียงเดชว่าแล้ว ราดมันแปลง
มัน
ความภาคภูมิใจต้นภาคภูมิใจตีถึงได้มากที่สุดตีเที่ยวตีรำโดรามา
ปากภูมิใจใช่ไหม
ครับ
คือที่ได้เจมโตโยต้ากา ปากภูมิใจมากเร็วนะ
ครับครับ
คุณได้รู้จักกันจบมัด
ครับ
ว่าโนราได้เจมโนราโล่งดังเร็วตอนนั้น
ครับ
ตีปากภูมิใจมากที่สุดก็คือ ตอนที่ได้รับถ้วยประทีป
ครับที่ไหนอ่ะ
ที่มอตักทินป่ายม
อ๋อที่มอทักษิณน่ะนะ
ปอโจ้เต่าได้แล้วปีวิเวน
อาเต้อาเต้
ตรงปันอร่อยห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่
อันนี้
ครับ
นี่กรองกรองเข้มเนี่ย็
ก ก็ถือว่าแชมป์เรกับปีสามสอง
ไปรับตัวประเทศเลย
จามตรอง
ของโตโยต้าแชมป์
มัน
แชมป์ที่สองก็ได้ถ้วยจากประเทศ
อาเต้
ปี
ปี
ห้าสิบสี่
ตรงปันอร่อยห้าสิบสี่ อย่างนั้นแหละ ว่าแรงไม่ใจโบไม่คุยไม่อวด ไม่นึกเลยว่าอีได้ตัวไอ้คือนั้นที่ไปป่าโยมัน
ครับ
เพราะว่าหนูราก็คาดเข้าใจไหม
ครับครับ
ซึ่งอันนี้ก็เขา ติดต่อ ปีมันว่าปีลงป้าลูกทีมลูกโกมาลุงให้จักขึ้นที่หนูราคาดอยู่โรงนึง
แล้วผมไปกันไม่ตอนนั้น
ไปกันในเจ้าอย่างปกปีอยู่เลยนี่ตอนนั้นน้อง
ถ้าว่าหน้ามันหน้ามันผมไปกับตนเออ
น้องอย่างปกปีอยู่เลยนี่ ถึงกะ อันละไป ไปพอก้าวไปติดรอบ
เออถ้าว่าผมไปกันเนี่ยนะ
เพราะว่าติดรอบ พอก้าวขึ้นติดร่องว่าเอ้าติดอยู่ลาวพอขึ้นขึ้นจริงตัวประราชตานั่นปีว่าเล่นเอาจากตรงคืนนั้นพอเลยนะ
เออ ครับครับครับ
ไม่ไม่ไม่ใจว่าอีเอาไอ้ไม่แปลกคิดว่าอีอีได้ถ้วยนี่
ครับ
แต่ว่าโรนูปักปวกเผือนเผือนในครูยานมั่งไรมั่งแต่ว่า
เออ พอก้าวรอบร่องแล้วมัน
เออ มัน
มันอย่างว่าเลย
ทีนี้ กา ไปไปตรงกับดูราชนี่จะเริ่มใจนี่แหละเหมือนนะลูก
เออเออครับ
เออระ
ศิษย์
ครับครับ
ไว้มันเนี่ย
ไปตรงกับลูกศิษย์ตั้งแต่วันว่าให้ได้มันเลยนะมันเรื่อยๆก็ได้ไอ้ไอ้
เออเออเออ
ไม่ไม่ไปอ้วน
ไอ้ลูกศิษย์ได้เด้ ตั้งแต่ปลานุไม่จ่ายไปห้านี่คน
เออ
ครับ
ไรไม่จ่ายตัวไปห้า
ไม่ไปอ้วน
ว่าให้ให้ให้มัน
อ้วนปันเตสุนจ้าปากจ้าไม่ไปอ้วนซุน
ตก ตกลงน้องเวลาเอาจริงเอาจังเขาแต่แล้ว อืมประกาศ ฉลองน้อยดาวรุ่งเจมหยดโปมาย่าไว้ออกเบียร์ช่องเบิ้นว่าบาทเชื่อไหม
<laughs> เออ เออผมผมจำมาก็ได้แต่ว่าผมจำได้ว่าผมผมผมปล่อยนี่ผมปล่อยนี่
น้ำแต่ว่ามึงต้องโปพี่อยู่เลยตอนนั้น
เออผมยังปล่อยกันพี่เออ
ตีตีหม้อตักทิ้นตอนนั้นนะ
กันปีห้าสี่แล้วว่าผมยังไปกับเตือนอยู่นี่ตอนนั้น
เออเบื่อมึงไปอยู่
เออโน่
เออ
กี่ปีกับปีเหมือนเจ้าวะ
อืม
แต่ก่อนก่อน
สองสามปีกันแล้วผมไปเป็นก้อยเกล่า
ลงกราบปีกันเนี่ยอยู่อยู่ มัน
เอ่อดนตรีนู่นเลย
แต่ก่อนก่อนก็ก็แกล้งไม่แจ้งว่าบาทยังไม่ได้เลย
ดูรานู้อยากลังดูรานู้ดูราปีช่วยก็ใจเลือเวีย
ครับ
ตึงไอ้นี่อ่าเริ่มเริ่มใจอัน มันไม่ได้ก็มันไม่ปลื้มมันไปได้ตีหนูไปได้ตี หนูไอ้ตลาดกลางเพื่อนได้ได้ลัง
ครับครับ
นั่นเลยภูมิใจตีทุดคือเบียร์ตังออกไม่จ่ายขี้บาทนี่ตึงปักผัวก็มาช่วย
ครับ ครับ
ความเตความดังก้อง ก้องเปลี่ยนน้อง
ครับครับ
คนนู้ยอมรับว่าปนันช่วยตาคนนั้นไปช่วยตาโนราโล่งปนูปนนี้ก็มากันก็มาช่วยกันไม่ใช่ปากของเบียร์ขี้บาท
ครับ
ที่รับตัว ก้องประตีบนี่
รับเลย
เจ็ดสิบว่าปีเนี่ย
อืมแล้วตอนนี้ยังรับงานปกตินะ
ยังรับงานปกติถ้าว่าเจ้างานก็ต้องการนี่เด็กไม่เด็กช่วงเดือนที่ป้านมานี่เออก็บนก็ก็แรงไว้นี่ไม่ใช่ก็บนไว้
บ้านปกติ ครับ ครับครับ
เออรับดูรา เออไอ้มีดนตรีเดนเจอร์กันเวลาเวลาจ้านตาย
ครับ ครับ
ก็แรงไว้
อ่าอ่า
เออตั้งแต่อย่างนั้นละพอได้ก็จัดการให้เต็มที่จัดการให้หมดตั้งหนักดนตรีตั้งอะไรไรกระเป๋ากับปลอมเดนเจอร์ไรปลอม ปลอมหมดเลย
ถ้าว่าถ้าว่ายังดนตรีก็ได้ก็
ได้ประจานประจานได้ได้เลยเคยต้องการ
อย่างอย่างได้เลื่อนแล้วนะตอนนี้นะ ครับ ครับ
ตึงกันนี้ก็ถ้าว่ารำรงครู รุงเลยอะไรแบบนี้ก็ เอ่อราดกลูดูราราดกลวนลูกจิต ลุยนี่ตามใจเยาคนไหนไม่ว่าซี่เป็ดออดหน่อยไอ้ไอ้วีเอ่อลูกนัด
ครับครับครับ ครับ
เนี่ย ได้ได้หมดเลย ตึงแต่ต่ำรำหน้าหิ้งรำแกบนหน้าตรวจหน้าจักที่ได้แบบนี้ก็เอาไปเรื่องหนึ่งแล้ว
เออก็ถือว่ายังรับงานปกติ
อย่างรับงานปกติ
ก็พี่ช่วยบอกเบอร์โทรที่ รับงานดิ
เบอร์ตู้รับบ้านใจ
ครับครับครับ
เบอร์ตู้รับบ้านกันเนี่ยทุ่นเป็ดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดนะ
กับเก้าหกเก้า
เก้าหกเก้า
อาเก้าเก้าเป็ด
ห้าเก้าเก้าแปด
เออ
เฟซบุ๊กยังเลยวะ
ยัง
เออเออเล่นเป็นการเหรอรุ่นนี้นะ
เล่นเป็น
<laughs> ชื่อเฟซบุ๊ก
<laughs>
โนราล่องนะ
จะหลงน้อยดาวรุ่ง
เออมโนราจะลองน้อยดาวรุ่ง
กับ
พี่ช่วยเล่าเหตุการณ์ผมได้ยินข่าวแต่ผมไม่ได้มาเยี่ยมนั่นวันนั้น
กับ
มีงานยุ่งนะครับ
กับ
พี่ช่วยเล่าเหตุการณ์ที่ว่าเกิดอุบัติเหตุตอนนั้นถึงน้อยแล้วที่รถคว่ำมาวันนั้น
ตี
นั่นคือความ
ตรงนี้ตี สี่แยก ตรงตาแดงตรงนั้นแต่ตรงนี้ติดดำตือป่าโยมมัน
ครับ ครับ
กับ
ครับ
กับปีน
พี่มาจากไหนตอนนั้น
เปลี่ยนไป รำนายิงไปตังยิงง่ายก็ตี ลาปลาง
ลาบล้าง
ลาปลางพอรำนายยิ่งตีหนูก็เท็ดกันตีนี้ก็ให้มาบูชานายยิ่งก็ตีนี้และตรงนี้ตีบ้านนายไอ้แร่ปลาปลาออกหม้อตักชิ้นนั้น
ครับครับ ครับ
อยู่ในตรอยนั้นเลย
อ่าอ่า
ซึ่งกลางคืนนั้นก็รับเป็นโว่งโดราเป็นโรง
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งตีเนียนมาบูชาก่อนกลางวันนั้น
ครับครับ
ซึ่งกันละพอบูก็กันคนนั้นเต็มบ้านแล้วนี่ตีเจ้าหันนี่กันนี่ตึงโรงโดราเรื่องกติรำตกขามันคือกลับมากันเร็ว
ครับครับ เข้ามาแล้วตั้ง
มาตั้งโรงเร็ว
เออตั้งรุ่งแล้ว
ซึ่งอันนี้ก็เจ้าก็บอกว่า เชิญตาล่วงเลยก็เสร็จแล้วก็ อีลบบานเลย
ครับครับ
ตีนึ่งเรื่องที่ช่องประมาณทำนั้นเลย
กติไหวรบบาน
อีลบ
ลงมารับไอ้พวก
ก่อน
ลบบานมารับผู้นี้แล้ว
นี้
ครับ
โบเนียนโบหนัก
มารับนางรำเลย
หนักร่ำก็ไอ้ลูกพายมั่งไอ้รัดมั่งก็ไปอยู่กองกันอยู่ที่บ้านพี่เลย
ครับครับ ครับ
กาพอออกมาทางซ้ายชนประตานนั้นนะชนประตานที่วันกลางมอตักสิ้นตรงลงมาออกเนี่ยมาออกตรงตาแดง
ครับ ครับ
พอออกมาถึงพอรถหล่อวัว รถรถตัว
ครับ
หล่อพอหล่อวัวไหวเลี้ยวขึ้นหลงผ่านนั้นหลงผ่านอะไรก็มาบ้านนี่ไม่ใช่ไกลนี่
ครับ ครับ ครับ
รถนู้นมันขี่อยู่กัน
ถึงรถมันมาเร็วโอ้ไม่ตันพังเดี๋ยวมันจน
มันเป็นสี่แยกนั่นนะสี่
รุ่นรุ่นกัน
มัน
สี่แยก
ตึงของเข้ามาตรงนี้แต่จริงก็เห็นอยู่นี่ว่ารอยเลี้ยวแต่วันมันนี่วันดวงมันคนเนี่ย
ครับครับ ครับครับนี่คืออุบัติเหตุ
รุ่นกระสือ
มันตึงปอบว่าปอว่ารถไอ้กระบะนู้นมาตึงจนปังกันแล้วทีนี้กองโรนแตกไปโยนตับว่าไอ้นั่นนี่
ครับ
ราวพานนั้น
ไอ้เราเราผ่านเราผ่าน
ราวพานพอพอแตกไปพิงตานู้นแล้วปริกมาตานี่
ครับครับ
น้องจัวมาว่าเอ่อพอปริกมาเร็วตุ้งกว่านี้มันโดดข้าม
ครับ
โดดข้ามราวโดดข้ามราววันเหลากันเลยวัวไปปักลงในนุก
ครับ
นี่จนประตานนะนี่
ครับ
พอวัวไปปักกันแล้วดีมึงว่าแต่โลลังมันระเบิดเจีย
อ๋อครับ
ถึงพวกผีคนบอกว่าแก้วแตกโอ้ไปเล่นไปอยู่ในนั้นและในโรงใจ
การลุดลุดไปจากรถ
มันสามคนที่ไปอยู่ในในโรงจนประตานที่ว่ารถอยู่บนอยู่นี่
ครับครับ ครับ
ตาตาว่าโลรถนั่นไม่ระเบิดแต่มันกะเลยลงมาตามนี้แต่จริงมึงว่าเย่อยู่บนบัวโรกันเนี่ยแม่เป็ดเป็ดนี่แล้วตึงกันดีลุยเลยน้องวันนั้นนะมันเป็นกลางวัน
ครับ อืม ครับ ครับ
ถ้ากลางคืนอย่างตายหมากเลยอย่างตายเลยแล้วคนไปเล่รถว่าเนี่ยเป็ดเป็ดก็ว่าตายไม่ต่างกันนี่แต่ว่านี่จะจักทิศพระเจ้าคุณเออจึงจักทิศครูหมอโนรา
อืม ครับ อืม
ก้มก้มมันกว่าเก่งยิบคอแล้วอ้อยอยู่
ตัวตองปันเต ตัวตองปันเตต่างเป็น
กองตัวไหนกองตัวไหนได้อยู่ปะ
คว้าเข่งรถยันนี้
อ๋อกว่าเกงรถ
อิบติดอยู่ปัญญาอ้อยอยู่เนี่ยไปวีนะรองว่า
ครับ
ไอ้ก็ก็ก็ว่าตายก่อนเผื่อน
เออฉัน
ครับ
ว่าก็ก็ไม่แลบนอุทีแล้วรวม
นึกว่า นึกว่านึกว่าไปวีท่าน
ครับ
รวมรำในกลืนดิน
นี้ทราว่าน่าจะนั่นว่าเผื่อนตกลงไงเลยลุงดำกับคลูนดินไปนั่นโจ้แต่นั่นเร็วใจรู้
อืม เออ ก็เสียบุคลากรไปสองคน
มันว่าที่ใจนี้แต่ว่าไม่ตีตำปลื้อนะผมมันอุบัติเหตุเราไม่ใจอยากให้เกิด
ครับ ไม่ได้ทำปรือมันเป็นอุบัติเหตุ
ที่ว่ามันเกิดขึ้นเร็วทั้งไม่รู้ว่าปลื้อ
ครับ
ตั้งนั้นไม่แต่ว่านี่โลรถตัวเนี่ยเป็ดเป็ดตั้งตกวันนี้นี่นี่มีดินมีดินรัดเลย
เน่นรัดรัดอ่าอ่าครับครับ
รัดนั่นที่เล่นกี่บอสอยู่นี่แล้วมันก็ได้ช่วยอยู่
อ๋อ
ไปนู่นไปนี่ไปไหนน่ะลองบอกผมนะผมไปไปนู่นไปนั่นไปตามมือปีมืออะไรนะ
อ๋อ เออ อ๋ออ๋อมันไปตามไม้แล้วนะนายโยนะ
เวลา มันน่ะถึงอันนี้กามันไปเล่นกี่บอสเลย
ครับ
ถึงเวลาไปดูราการนั้นก็มันกันนึงถึงกับเอ่อตั้งตีรถ น่ะลงก็ว่างลูกว่างกันกับไปกันจากกันได้ปะเนี่ย
ครับ
นัวผีนัวก็บอกว่าแกไม่ไปไหนเลยนะ
ไปยุ่ม <laughs> อายุไปยุ่มเป้าอยู่
อ๋อไปยมบอกพี่นายโยเออ
เออไม่ไปไหนเลยอยู่กับใจเรา
เลยอยู่ มันเนี่ย เออ
<laughs>
เรียกว่าเนี่ยผมไม่ใจเล่งว่าอีตายเลยต้องบอกผมกันลุง โยมจะล่องไม่ไปไหนเดี๋ยว
เออรุ่นเดียวกันแล้วคือไม่รู้ก้อยไปก้อนไปลั่งกันแล้วกับนายลุง
<laughs> อันเลยเนี่ยประวัติประวัติเป็นมาเป็นมาก็คือ กระโดดรากันเนี่ย โบนกเอาแล่งกันไปแล้วนะ
ครับครับ
โบปักปวกโบโบเปื่อนเปื่อนได้โบ เนี่ยก็เป็นดาวกลางควายอยู่ปะเนี่ยเพราะว่าโนรากงานก็ยังไม่ใจว่าไม่เคยรับรับรับอยู่
ครับครับ ครับ
ว่าบางเดือน
นี่เดือนเก้าก็ยังยัง
บางบางเดือนงานมาว่าไม่รู้
ตรงงาน
แต่ว่ายัง
ตั้งเดือนหกที่ป้านมานี้ได้ได้ตุกพูดตุกงาน
อ๋อครับครับครับ
มัน
อ่าตอนนี้ถือว่าโนราเราก็ยังไม่ขี้ขนาแต่ว่าดำรง
อันละ
นี่อยู่นะรุ่นเติ้นนะนะ
กับ
รุ่นเติ้น รำอยู่
เนี่ยรถ
แต่ว่ามีงานอยู่
นี่แต่ว่าก้องปีนี่แหละ
ครับ
เอ่อเบอร์บางเดือนเบอร์ได้ เด็กเดือนหกนี่เบอร์ได้มากว่าดูราวัยรุ่น
เออได้กินแก้แล้ว <laughs> มา
มัน ตั้งได้แต่มากินนี่กับตาล่วงกันเลย
ครับ
ว่ารูปร่างนี่ตาล่วงตาล่วงกุ้งนี่เลยแต่เป็นวัวยิ่งยวน
ครับ ครับ
บอกว่าเขาอีตูราเรื่อยเขามาบุญเขามากาดว่าให้ชอบไหนรอยได้ให้ชอบเอ้ยอย่าอย่าให้ติดตาห้าน
ครับ ครับ
อย่าให้ชอบไปได้ครูนี่เก็บเลยไม่กี่วันทีนี่เขาชอบครูได้
ครับ
นี่ตึงทุกวันนี้ได้ให้กินกับตาล่วงอยู่
ครับ
เนาะตาล่วงเลยใจเตี๋ยวป่างานนี่นำมานู่นนี่นั่นปะนั้นเลย
ครับ
ก็ได้มาเกบุญก็รับหนูราไปรำตาไหว้ปะนั้นเอง ทุกวันนี้ตึงงานอ่านอ่าน
อืม
อ่านนั่นกันเนี่ยเวลาถ้าหลักลังเลยก็ได้มั่งไม่ได้มั่งวันนั้น
ก็ยังได้อยู่ยังได้นะครับครับครับ
อย่างได้อยู่แต่ว่าอย่างได้ปล่อยอยู่
ก็สุดท้ายนี้ก็จนจ่วยฝากศิลปินรุ่นน้องๆที่เป็นโดราน้องๆฝากอะไรให้เป็นข้อคิดกับ
อ๋อว่า
ศิลปิน
กาเนี่ยทุกตายนี่กำหัวโลกโลกรุนรุนวัยรุ่นโนราตุกตุกวันนี้นะช่วยพัฒนาโลกและตั้งความดี
ครับ ครับ ครับ
เออเป็นศิลปินเนี่ยอย่าดูโตกเพื่อน แล้วก็ ตั้งความดีถ้าตรงการนี่เหมาไว้ไรเหมาบดตกล้นจากแม่ล่องอย่าจากปลาล่องกาเหมาได้เลยให้หมดเลยเด็กเตรียมเตรียมวัวเข้ากาช่วยทุก
ครับ ครับ
ไม่ว่าเด็กที่ลำบากเวทนานะเป็นศิลปินเราอย่าดูโต๊กอย่าดูโต๊กเพื่อนเดี๋ยวพอว่าดีขึ้นสักคิดแล้วจะทำเตี๋ยวหิ้งโจงโอ้มไม่ได้
ครับ ครับครับครับ
ไม่ได้นี่ ดูราได้แชมป์มาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองไม่เคยหวาเคยแล้วไม่เคยโกงเคยแล้วไม่เคยดูโต๊ะเคยเด็กนักเรียนนะไม้ชุดอีไรอะไม้ไรไม้ไม้ชุดนี้ติดจนตานี่เรียนอุดมนี่มายืมไม่จ่ายยึดนี่ครับไอ้ตุกตียืมนี่คิดว่า
ครับ ครับ ครับ
คนเราตามีใจ ไอ้เพื่อน
ครับ
เพื่อนก็ต้องมีใจให้เรา
ครับ
ต้องอยู่กันแบบนี้ต้องอยู่ได้ เหมือนว่าเหมือนว่าเจ้าบ้านก็เหมือนในตาเราเก่งอะไรขึ้นวันนี้สักถ้วยเอาไปอยู่ในเพื่อนพอวักเพื่อนก็เก่งก็ก็มาอยู่ในเรา
ครับ
เนี่ยเป็นที่หลับพินกันลูกลูกลูกทุกคนหรือว่า ลูกลูกศิษย์ทุกคน ลูกศิษย์แม่โล่งลูกลูกที่รักแม่โล่งที่รู้จักแม่โล่งแม่โล่งก็โรง ว่าที่หลับพินเราพัฒนาไปตัวเองแล้วก็คิดคนคิดอ้าทำในยูทูบได้ก็พัฒนาไปเรื่อยๆไงดังไงดังไงเหมือนแม่โล่งที่ดังกลางกว่าอยู่
ครับ ครับ ครับนี่คือประวัติคร่าวๆของมโนราฉลองน้อยดาวรุ่งนะครับ ท่านผู้ชม คงจะได้ฟังและก็มีข้อคิดนะครับสำหรับคลิปนี้จากช่องธรรมพอเพียง มีอะไรก็ให้กด คอมเมนต์กดติดตามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็ขอขอบคุณแม่ล่องด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
เดี๋ยวขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ
ครับ